สวัสดีครับอยู่กับกุมารดำครับกับคลิปรีแคปครับ เทศกาลมวยน็อกยังอยู่นะฮะก็วันนี้คัดมา3คู่เหมือนเดิมไปดูเลยครับคลิปนี้มีใครบ้าง นี่ฮะเพชรกะรัต จิตรเมืองนนท์กับดอกไม้เงิน ป.พงษ์สว่างครับ ศึกเกียรติเพชรที่สนามมวยลุมพินีครับ28 มิถุนายน 56ลุมพินีเก่าครับ แลกกันดุเดือดเนี่ยเพชรกะรัตนี่แตกแล้วนะฮะดอกไม้เงินก็มีตำหนิ เอาสิ ปักหลักแล้วดูครับต่อยหมัด ดอกไม้เงินก็ทนทายาทจริงๆ มาเป็นชุดครับ วันนี้ยังออกอาวุธกันแทบไม่หายใจเลยครับ ตีมาตีคืน โอ้โหดูครับดอกไม้เงินใช้กำลังเยอะเลยครับ ลูกศิษย์ของจ่าตุพงสว่างครับคุณทรงพลพงสว่าง ส่วนเจ้าเพชรกะลัดนี่ก็ลูกศิษย์ของคุณสมจิตแว่นแก้วครับ ตีมา เอาขยาวขยาว กรรมการวิสุทธ์แยกออกมาครับ ขวาไปครับซ้ายคืน ต่อยหมัดขวาครับดอกไม้เงินเอ้าแลกกันเลย บวกกันเลยครับ เจอซ้ายแล้วก็หมัดอีกครับเตะซ้ายเข้าไปครับโอ้โหดอกไม้เงิน ทนจริงๆครับโอ้โห แต่ว่าโดนชุดใหญ่แบบนี้นี่ ไม่ไหวครับ โอ้ยเป๋เลยครับจะลุกแล้วไม่ไหวแล้วครับ ดูครับว่าโดนอะไรบ้างเพชรกะรัตนี่โดนไปก่อนนะครับ คือต่างคนต่างแลกครับ หมัด แล้วก็เตะนี่ครับเข้าก้านคอยิงกำปั้นซ้ายครับอีก ตามด้วยแข้งซ้ายเข้าชายโครง แล้วก็นี่ครับหมัดชุดครับ โอ้ชุดนี้โดนไปหลายขนาดแล้วก็เข่าอีกครับ ว่าครบเลยครับนวะอาวุธ ว่าดอกไม้เงินบอกว่าไม่ไหวครับโดนเยอะขนาดนี้ เอาละไปดูคู่ต่อไปเลยครับนิวลูกรักปกรณ์พรสุรินทร์นะครับกับแป๊ะเท่งเกียรติพลทิพย์ ก็เป็นระดับแชมป์โลกแล้วครับตอนนี้ น็อกเอาท์ CP Fresh Mart ครับวันนั้นเจอกับแป๊ะเท่งครับหมัดนี้ครับนับไปแล้ว ต่อยกันที่ราชดำเนินนะครับศึกเพชรวิเศษในช่วงนั้นนี่เสี่ยโบ๊ทยังไปจัดนะครับในศึกเพชรวิเศษที่ราชดำเนินอยู่ครับ เสี่ยโบ๊ทณัฐเดช โดนไปหนึ่งนับแล้วครับแป๊ะเท่ง รูปร่างดีกว่าครับเป็นมวยรุ่นน้อง ชกกับใครไม่เคยได้เปรียบรูปร่างเลยครับนิวลูกรักโอ้โห นี่แหละครับ ถึงไปต่อยสากลครับก็เพราะว่ากำปั้นเขาคมแล้วก็หนักแบบนี้ ดอกแรกนี่นับครับ สัญญาณเตือนมาแล้วอ่ะ คือหลวมครับแปะเท่ง แล้วก็นี่จังหวะปิดเกมครับปักเข้าไปครับหมัดซ้าย แผ่2 สลึงเลยครับ เอาละฮะไปปิดท้ายกันครับ ไปดูครับแสงมณี ส.เทียนโพกับมงคลชัยควายทองยิม ไฟนี้ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจะจำได้ครับ สดเหลือเกินครับแสงมณีในปีนั้นครับ ต่อยกันเมื่อ9 กรกฎาคมปี 56 ตอนนั้นยังอยู่กับสารวัตรออสนะครับ โอ้กำปั้นลูกนี้กรรมการไม่นับครับ มงคลชัยจะบวกครับจะบวก แสงมณีไล่บี้ เจ้าของฉายาขวัญใจนักเรียนครับปัจจุบันนี้มาอยู่กับเสียสมานบุญยอนะฮะ เป็นแสงมณีสอกาแฟมวยไทยครับ ส่วนมงคลชัยตอนนี้ก็รับราชการทหารครับ ครับขวางแทงครับมงคลชัย เป็นมวยเข่าโดยอาชีพครับ บักเขียดมงคลชัยครับ นี่เป็นศึกเกียรติเพชรนะครับ9 กรกฎาคมเอาเทครับ กระดูกกระเดี่ยวในเวลานั้นเนี่ยมงคลชัยดีกว่าแสงมณีครับ ครับเจอหมัดครับแทงเข่าขวาครับมงคลชัย ตีไป แสงมณีเริ่มจะอึดอัดแล้วฮะตอนเนี้ยเพราะว่ามงคลชัยอาศัยความใหญ่ครับเข้าไปจับในโอ้ยแต่ว่าดอกนี้เนี่ยคารวะฮ่องเต้ครับ ช็อตนี้ แฟนมวยพูดถึงเยอะครับ โดนเข่านี้คารวะฮ่องเต้ไปเลยสถานการณ์ในวันนั้นเนี่ยมงคลชัยพลิกกลับไปเป็นต่อ 5-4 แล้วนะครับก่อนจะโดนน็อกครับ แทงกระเด้งเลยครับ โอ้โหคารวะหนึ่งจอกพะยะค่ะ พลิกเกมชนะน็อกครับนี่พี่หนุ่มยีนดูครับ มงคลชัย จับนายแล้วก็โดนทิ่มเข้าไป ก็ดูเอาครับ หมอบเลยครับมงคลชัยครับ นี่ครับทั้งสารวัตรออสครับทั้งพี่หนุ่มยีนตะวันนาช่วงนั้นนี่พีคจริงๆ นี่ครับไหว้สี่ทิศเลยครับแสงมณี ต้องหามมงคลชัยครับ นั่นก็คือ3คู่เด็ดที่คัดมาครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปของพวกเราวันนี้ลาไปแล้วเจอกัน EP หน้าจ้าสวัสดีครับ